โอ้ยไม่ตาย
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพี่น้อง บรรยากาศมุมสูง ฝากพี่ฝากน้อง บรรยากาศช่วงช่วงเช้าครับเพื่อนๆทุกๆคน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องโซนทาง มหาวิทยาลัยขอนแก่นเด้อพี่น้องครับผมมุมสูง ขอบพระคุณทุกๆการรับชมนะครับเพื่อนๆทุกๆคนเพื่อนๆยูทูบเบอร์ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสามโมงเช้าครับเพื่อนๆทุกคนสามโมงเช้ากว่าๆครับ นี่บ่าวกวางอยู่เทิงตึกสูงชั้นที่สี่ ครับชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าประมาณนี้แหละครับ แดดบ่ออกพี่น้องมันเข้าสู่ สู่ฤดูหนาวแล้ว เมฆเหมือนฝนจะตก เหมือนจะไม่ตก อากาศเย็นสำบายดีครับ ขอบคุณทุกๆการ รับชมนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆการ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน คลิปนี้บ่าวกวางก็จะถ่ายทำประมาณสามนาทีครับ ขอบคุณครับ